สวัสดีครับคนดูวันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมผ้าปิดปากนะครับคือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากได้มานานมากผมบอกเลยว่า ห้าพัน เพชรน่าจะอยู่นะครับก็อะไรเนี่ยห้าร้อยกิโลแรกกดยังไงวะอืมอ๋อมันแลกตามนี้เลยเหรอถ้าจะเอาหน้ากากทุกอันนี้มันจะกี่เพชรวะเนี่ยคนดูโอ้น่าจะแพงนะบอกเลยว่าน่าจะแพงโอเคกูใช้เอาไปเลยร้อยสิบเลยเฮ้ยอันนี้มันยังไงอะคลิกแล้วเราเบาพอครูอันนี้แทบคว่ำไปเลยกูอ่ะบอกเลยรถกูแรงด้วยบอกให้ปิงฮะขึ้นสิบเองอ่ะอ๋อคูณห้าอ๋อแต่กูกอได้ไหมเนี่ยบวกสามสิบมาแล้วเฮ้ยมันมาไวจังวะเอ้ยเอาเรื่องนะคนดูโอ้มึงจะยกล้อก็นานอ่ะมันนานอ่ะเป้งโอ้โหได้สิบเองเฮ้ยตอนนี้ยังไม่สามารถแลกไพ่ป่าไหนได้เลยโอเคไปอีกแล้วกันขอเด็ดๆสักสองร้อยเงี้ยโอ้โป้งห้าสิบว่ะเซบาดาเฮเฮไปเซบาดาไฮป้างเลยโอ้โหเอาดิเอาดิเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะคนดูเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยอืมเดี๋ยวรถสิอืมเอออุ้ยร้อยหนึ่งมาเฮ้ยเฮ้ยนี่ดวงกูหรืออะไรวะเนี่ยโป้งดิโป้งดิโอ้สิบแม่งบทมึงจะร้อยมึงก็ร้อยเนาะพอสิบมึงก็ทุเรศโพดอ่าตอนนี้ยังไม่ถึงสามร้อยเลยผมมีเท่าไหร่เลยมีเท่าไหร่เนี่ยมีสองร้อยแปดสิบนะครับก็จะให้ถึงอ่าหนึ่งพันเลยมาดูกันว่ามันจะเท่าไหร่นะครับกูกอไม่ได้อ่ะต้องดูยกล้อไอ้ที่นี่ยกล้อตลอดเลยแต่แจมโอ้ยยังไม่ขึ้นแปดร้อยเลยเสียเป็นพันเพชรแล้วเลยยังไม่แปดร้อยเลยแปดร้อยหน่อยดิโป้งแบบอาเซนบาราฮาเป้งขึ้นสองร้อยยังมีปะดูโป้งอ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้เกินไปว่ะเฮ้ยผมขึ้นทีละสิบผมเลยว่าแย่มากขึ้นทีละสิบอ่ะโอ้โอ้ยทีละสิบอีกแล้วแม่งขึ้นหน่อยดีโอ้ดูดิทีละสิบอีกแล้วมึงยกแรงๆดีวะนี่กูกดแทบคว่ำเลยนะเออราคานี้เอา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 เออสามสิบเองนะแจ่มเลยเว้ยเออไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงจะขึ้นห้าร้อยแล้วจะขึ้นห้าร้อยแล้วจะขึ้นห้าร้อยแล้วโอ้ทีละสิบเลยวะเฮ้ยไม่เรื่องนะไม่เรื่องนะโอ้ไม่ไหวนะโอ้โหโอ้โหทีสิบแล้วเฮ้ยมึงยกแรงๆดิเออกูแทบความจริงเปล่าวะโอ้มึงยกนิดเดียวเองสมัยผมเด็กแว้นนี่ผมยกตีนกราฟหลังอะหมุนตัวอย่างกับเอ่อกายกรรมอะบอกเลยฮะไอ้หยอกโดนโดนด่างานรถความจ่ายอยู่หน้าห้องเออบอกเลยว่าไอ้ที่นานนี่ไม่ใช่นานอะไรนานสุ่มครับไม่ใช่นานได้นะห่าเอ้ยไม่ได้แพงเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันสุ่มนานอะน่าจะให้ข้ามได้นะเฮ้ยมึงยกแรงๆดิยกเบาๆเนาะยกเบาไปเฮ้ยเร็วๆยกแรงๆยกแรงๆเนี่ยเออนี่สูตรผมโป้งขึ้นมาเลยร้อยหนึ่งสิบโม้จะดีเลยเฮียขึ้นร้อยหนึ่งขึ้นสิบจวดจวดจวดผมมาดูกันนะผมรู้ว่าห้าพันเป็นเนี่ยสามารถเหมาผ้าปิดปากเนี่ยผมจะสุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันเออเอาเอาของเรื่อยๆอะแต่ว่าตอนนี้ผมสามารถได้อันใหญ่เลยนะถ้าแปดร้อยแปดร้อยคูณหกร้อยเท่าไหร่อ๋อเนี่ยพันสองคูณ พันสองเนี่ยจะเป็นสองพันสองพันบวกอีกหนึ่งพันอันนี้สองอันรวมกันเป็นหนึ่งพันเป็นสามพันแล้วอ่าสามพันบวกอีก เป็นสี่พันสี่พันหนึ่งร้อยผมรู้สึกไม่ได้สี่พันหนึ่งร้อยอืมโอเคจัดไปถ้าสี่พันหนึ่งร้อยอืมมันทีละโอ้โห ผมบอกเลยว่าเยอะอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะสุ่มไม่ได้เยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับสามพันเพชรเนี่ยไม่ได้ทั้งหมดนะถ้าสุ่มไม่ได้เยอะๆนะครับผมนะ แต่ผมชอบรู้สึกชอบอันสีเขียวมากเลยนะเฮ้ยขึ้นได้เก้าร้อยเองมันต้องขึ้นประมาณสี่พันเลยนะ ถ้าจะเอาทั้งหมดอะ กดเลยเซฟบริหารเป้าห้อยคือสามพันเพชรเนี่ยผมบอกเลยว่าได้ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับดูนะ เฮ้ยมันจะยกมันยกเบาเบาเนาะเฮ้ยมา รถไม่แรงเลย นี่มันไม่ยกแบบแรงๆอ่ะโอ้โหมันขึ้นทีละยี่สิบอย่างงี้ไม่ได้นะเพื่อนเพชรจะหมดแล้วนะเพื่อนแต่ขึ้นทีละสิบอย่างงี้ไม่ได้นะเพื่อนเพชรกูหมดนะเพื่อน โอ้โหไอ้ รถอีกแล้ว โอ้สิบล้อขึ้นหน่อยเดี๋ยวขึ้นหน่อยเดี๋ยวโอ้คือไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้ ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นตาละแบบเป็นร้อยๆเลยเจ๊งอีกแล้วเลยโอ้ โอ้ตลอดเลยอ่ะโอ้เร็วๆโอ้โหสุ่มแม่งก็นานแหละแม่งยังไม่ขึ้นอีก โอ้ โอ้ยอ่ะยกแรงๆดี ขอสองพันไปเร็วๆมาผมจะกดสุ่มแบบเร็วๆเลยนะ อ่ะผมจะเอากูอีกนานไหม โอ้มันยกแรงๆไม่เป็นหรอวะเอากูถามจริงเหรอ อุ้ยร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งโอ้โหแล้วมึงลดมาสิบเลยเหรอวะ เกินไปวะ เดี๋ยวต้องคิดนะกูจะกินน้ำเนี่ย เออเนาะนั่นแหละดีนั่นแหละอืมนั่นแหละนั่นแหละดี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 จริงๆโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะกิจกรรมนี้ไม่ธรรมดานะครับคือเหี้ยมันยากเหมือนกันนะ เอาวะ เอาวะ ยกเบาไปเหรอผมเป็นเด็กแว้นผมยกแรงกว่านี้ สิบเน้นๆย้ำๆอ่ะนั่นแหละแจ๋ว โอ้โหเฮียมึงก็บ้ายอเนาะเอ้าเฮ้ยดี สิบห้าครั้งติดกูไม่เคยพบเคยเจอ ยี่สิบอันนี้ขอแบบร้อยร้อยห้าครั้งติดได้ไหมแบบบั๊กโอ้โหมึงสิบอีกแล้วที่มึงเห็นสิบสิอะไรกูทายใจไม่ไม่ถอโอ้โหมาดีห้าสิบมาดีรถรถกูโคตรแรงมาเลย แล้วก็ลดมาสามสิบได้อยู่ บอกเลยว่าทดแทนกันได้อยู่โอ้โหแล้วมึงก็ลดไปสิบเลยเนาะนรก โอ้โหไปเพชรใกล้หมดแล้วครับพอดูสุ่มอีกได้ประมาณสิบกับอีกเศษนะครับสิบครั้งแล้วก็อีกเศษนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูว่าจะได้หมดอ่าทั้งหมดกี่อันนะครับผมได้คิดไว้แล้วว่าได้ประมาณสอง สามสิ ได้ประมาณนั้นนะครับประมาณสาม โอ้โห น่ารักเหลือเกินบอกเลย นั่นแหละแจ๋วห้าสิบไป มึงยกบ้าเบาเนาะ โหที่ขึ้นทีละสิบอย่างงี้ จะถึงไหมวะเนี่ย เอออย่างเงี้ยเออแล้วก็เปิ้งขึ้นร้อยอย่างเงี้ยโอ้ลดอีกละ ยี่สิบได้อยู่จะพันสองละ โป้ง ได้อยู่อย่าลดแน่ บอกว่าอย่าลดมันก็ลดเลยเนาะ เฮ้บ เฮ้ย โอ้ยไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับไปสิบนาที นี่แหละโป้งโอ้โหขึ้นสองพันแต่ว่า มึงตบตอนสุดท้ายชั่วมาก สิบนั่นเน้นฆ่ากูย้ำย้ำโหมึงยกแรงเถอะเว้นที่บ้านกูยังยกแรงกว่านี้เลย มันแทบคว่ำจริงไหมวะ แค่สองอันเอง อีกพันหนึ่งไป โป้งนั่นแหละแจ๋ว เออนั่นแหละแจ๋ว สิบครั้งเนี่ยกูขอสักเด็ดๆไปสิบครั้งเนี่ย สิบครั้งร้อยนี่ถือว่าดีมากเลย ผมเลยว่าได้ยากว่ะ ครั้งละร้อยเนี่ยผมเลยว่าได้ยากมากร้อยห้าสิบเพชรหนึ่งตอนร้อยเนี่ย เอ้ยยี่สิบไม่ได้อยู่เอออย่าลดนะอย่าลดนะอย่าลดนะแจ๋วยังไงล่ะแจ๋วพ่อมึงจะลดเพื่อ โอ้โหไปไม่ไปไม่เลยไปไม่เลยแก้ตัวเลย อ๋อสุ่มมันใช้เวลานานว่ะเออขึ้นสามสิบสวย แล้วมันก็ลดมาสิบ <laughs> ขึ้นเพื่อ เออยังดีว่ามันขึ้นป๊อปมันก็สิบอีกละ กิจกรรมอะไรวะมันทำนานแท้ปะ เออพี่ให้คนดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe และดูคลิปนี้ให้จบอืมคือสามสิบหมดแล้วว่าเดี๋ยวเด้งดึงกิจกรรม <laughs> กิจกรรมหมดเลยกิจกรรมเพชรกุลเนี่ยกิจกรรมเบิร์ดเลยห้าพันเพชรเบิร์ดเลย บอกตรงๆว่าเบิร์ดเลยโอ้ my god นั่นแหละแจ๋ว ทีละสิบนั่นแหละแจ๋ว โอ้เอ้ยสามสิบเออสัก ไอ้สักห้าร้อยก็ยังดีวะโอ้โห โหมึงยกแรงๆดิ ยกเบาเบาเนาะ โอ้ย ฮะ what the fuck ขึ้นทีละสิบเลยเหรอ โลก โอ้ไม่ได้ดูดีๆใช่ไหมแม่นะโอเคยี่สิบเนี่ยขึ้นอีกดิขึ้นอีกไม่ลดนะ มึงลดอีกละ โอ้ my god oh my god ยี่สิบ บอกเลยว่าได้โคตรยากมัน fucking ยากมากๆนะครับ อือหือ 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 ไป อืม จอยไปเลยน้องชายขึ้นห้าสิบแล้วมันก็จะลดลงมานั่นไง กูจับทางถูกละ โอเคหกร้อยก็ยังดี บอกไม้สิบ เอาตรงสรุปเลยนะครับคนดูได้โคตรยากนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาผมจะเอาหมดไงผมโลภไงแต่ถ้าจะเอาแบบอืมยังไงอะ เอาแบบอันเดียวหรืออันสองอันที่เลือกที่อันที่อยากได้ผมว่าคุ้มนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับอืมขึ้นห้าสิบวะ โอ้ฝนตกก็เปล่าวะขึ้นห้าสิบไหนเฮีย ฝนตกก็เปล่าวะ เฮ้ย เอาเรื่องนะ ถ้าอีกทีหนึ่งขึ้นสามร้อยได้ผมจะได้เยอะเลยอะแต่ว่ามันโอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกกูบอกเลย เอ้ยเอานะ ถ้ามันขึ้นสองร้อยมาผมบอกเลยว่าโอ้ <laughs> ผมคงได้แล้วเนาะ โอ้นั่นแหละโอ้ยสามสิบนะ เฮ้ยเอาว่ะได้อยู่ หมดหมดยัง ปึ๊บอีกทีหนึ่งป่ะอ่ะหมดแล้วเพชรกูหมดแล้วเดี๋ยวเอาไงเอาเอาไปใช้ให้หมดเลย <laughs> ไม่สบายมากเลยใช้ให้หมดเลย สบายมากโอ้ยทำไมกูกดอย่างนี้มันได้ดีจังวะสามสิบเลย อ่าหมดอันนี้หมดจริงนั่นแหละหมดจริงนั่นแหละ อันดับแรกที่ผมอยากได้เลยก็คืออันแปดร้อยนะครับโป้งกดยืนยันมาใช้ ผ้าปิดปากเขียวอยากได้กดใช้มาแต่ว่าอันเนี้ยไอ้แค่เปิดขี้เลือนเนี่ย ไอ้สีฟ้าไม่ค่อยสวยว่ะ ผมชอบแบบแบบสีดำมากกว่านะ เฮ้ยชอบสีนี้ว่ะ สีนี้ค่อยแบบมาเอาค่อยมาเอาแล้วกันชอบชอบสีแดงเอาสีแดงก่อน แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอานี้ก่อนอยากได้นี้มากกว่าโป้งอันนี้เป็นผ้าปิดปากเก่านะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะครับ สีนี้เพราะว่าสีขาวผมมีละโอเค เดี๋ยวเอาไว้มาแลกใหม่นะครับสำหรับไอ้พวกนี้นะครับค่อยมาแลกใหม่เด้อ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผมดูว่ามันจะสวยหรือเปล่าโอ้ยคู่หูทุเรศว่ะ เรามันต้องแพนด้าอยู่แล้วนะครับผมดูเดี๋ยวผมกดดูแพนด้าก่อน อืมโบลิ่งอะไร ไหนนออยู่ไหนนอ ไหนวะเอาแพนด้ากลัวอ๋อนี่ไง นี่ไงกดพับไปเลยสำหรับแพนด้านะครับก็เดี๋ยวมาดูผ้าปิดปากนะครับทรงผมที่ผมแนะนำควรใส่กับผ้าปิดปากคือทรงผมนี้นะครับผมชอบ อ่ะแล้วผ้าปิดปากกูอยู่ไหนนี่เอ้า อ้าวต้องรีเกมขอเนี่ยรีเกมแบบ โอเคนะครับคุณดูท่านพี่ปากผ้าปิดปากผมก็มาแล้วครับโป้งห้าอันเลยนะครับคุณดูโอ้โหได้มาโคตรเยอะเดี๋ยวผมจะลองใส่ทุกอันเลยให้ว่าไหนสวยอันดับจากเริ่มจากอันนี้นะครับอันนี้เป็นเหมือนผ้าปิดปากเก่าใช่ปะอันเนี้ยอันนี้มันก็สวยอยู่นะผ้าปิดปากเนี้ย อันนี้อืมไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้สวยสวยจริงสีเขียวอ่ะโอ้โหสีเขียวผมอยากได้สุดแต่ทำไมมันแลเออวะ เนาะ ลองสีเขียวนี้ดิสีแดงก็แลเออเออนะ สีดำสีดำก็เอออะ อืมมันอยู่ไกลนะเนี่ยผ้าปิดปากอะถ้าเทียบกับผ้าปิดปากอันนี้ผมว่าผ้าปิดปากอันนี้น่าสวยนะครับไม่ก็หน้ากากดำนะเขาดูนะเนี่ยหน้ากากดำแต่สิ่งที่ผมชอบเนี่ยน่าจะเป็นหน้ากากอ่าอันไหนล่ะอันนี้นะที่ผมชอบไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่ผมอยากใส่หน้ากากเขียวว่าใส่สีเราจะแต่งแบบตัวแทนโทนเขียวเลยโอเคป่ะเราจะแต่งตัวแบบโทนเขียวๆอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อนโทนเขียวผมมีกางเกงไหนที่มันสวยๆเขียวๆบ้างว่าเดี๋ยวจะช็อตแต่งตัวด้วยบอกให้โอ้โหนี่แม่โอ้โหปัญญาอ่อนโอ้พ่อผมขาหมาแม่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยอันไหนดีวะจับจับอืมกางเกงมันไม่เฟี้ยวเลยวะอันนี้ปะได้อยู่นะแต่ว่าอันนี้ต้องใส่กับผ้าปิดปากสีแดงๆนะผมว่าเนี่ยเอ้ยได้อยู่นะนี่เอาเอาเดี๋ยวเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่คนดูเฟี้ยวอยู่ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับผ้าปิดปากก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคนดูถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเก้าสู่เก้าแสน sub แล้วเราจะไป หนึ่ง เอ็ม ด้วยกัน